เฮ้ย
ไอ้ฝนไม่แกล้งเหรอ
เอ้ากูคุยกับเฮียลิงอยู่บ้าเหรอวะ อะไรขึ้นได้ นี่โทรมาใครใครใครโทรมา
ไอ้สันพี่บอกหลายครั้งแล้วพระของพี่โยก นี่ของใครอย่างเงี้ยน้องสันต้องให้กับมือเขาไม่ใช่มาตั้งอย่างนี้
ไม่อยู่มา
มึงแกล้งหรือเปล่าวะเนี่ยไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ว่าถ้าถ้าได้แก้
ป้าดูด่า
ไม่มีอะไร
นี่
ไง
แน่นอนเลย
คอยสีว่า
ไม่ได้ต้องเอามาคืนแต่เจ้าของก็เอามาวางอย่างนี้มันไม่ได้ พี่โยกให้ทำให้หมอเขาเดิมหายแสนเจ็ด
เฮ้ย
ไอ้ฝนไม่แกล้งเหรอ
เอ้ากูคุยกับเฮียลิงอยู่บ้าเหรอวะ
เดี๋ยวอะไรหาย
มีด
มีอะไร
จะเอามาให้มาขายแสนหกแล้วที่เขาเดินทิ้งเฉยเลย
ของลูกค้าเหรอ
เออของพี่จอนพี่เอามาเสร็จปุ๊บพี่
เออ
เท่าไหร่
แสนหก
แสนหกแล้วใครใครเป็นคนตั้ง
นี่ไง
เขาซื้อมาแสนเจ็ดได้แสนหกด้วย
ได้ตรงนี้แหละ ไม่ไม่วางทิ้งตรงนั้นอ่ะ
ไม่พี่ตั้งไว้ตรงไหนพี่โยงวันนี้ดิ
วางนี่วางอยู่นี้แล้วพี่เดินออกไป
กะแล้วที่จะโทรบอกอยู่แล้ว
เอาแล้วกูได้
ตลอดตลอด
อันนี้
ได้พี่ได้ขายรถ
พี่พี่มุกปะเนี่ยตลกปะเนี่ย
กระเป๋าพี่อ่ะดูยัง
ไม่มีไม่มีดูแล้วดิ
ล็อกมากโอ้โหโคตรล็อกเลย
ถ่ายพี่โย่งเลย
ไอ้เหี้ย ของลูกค้าเหรอวะ
เอามาเข้า
ตกลงแสน
เออ
อันนี้พูดอันนี้ไม่ได้มุกใช่ไหมเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะให้ให้ให้ขายแสนหกยังไม่ทันได้ขายวางไว้นี่
ช่วยกันหาดิ
แล้วนี่คุยคุยกับอีลิงอยู่
ดีนะผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นตรงนี้นะ
กูกะแล้วกี่เหี้ยเอ้ย
พระอำพี่โย่งนะฮะ
เนี่ย หล่นหล่นหล่นห้องวางตรงนี้หล่น วางอยู่ผมเห็นอยู่
เอางี้เอางี้พี่มาถึงแล้วพี่ตั้งไว้ยังไงชอบเอาของวางชี้ตัวพี่
เมื่อกี้หรือเปล่า
ว่า
ไม่เดี๋ยวพี่วางตรงไหนตรงจุดไหนชี้ดิ
แล้วกี่คน
แต่เมื่อกี้ผมหยิบไปนะกล่องสีเหลืองอะไม่ใช่เนี่ยมันจะทัก
คนสีเหลืองไม่ใช่สีเหลืองไม่ใช่สีเหลือง
แล้วคนขับรถกลับไปสุรินทร์ด้วยนะ
เออมีคนขับรถเข้ามาอีก
เฮ้ยเข้าไปฆ่าตัวตายเปล่า ไม่แล้วต้องให้คนขับรถเช็คให้ไหมอะ
ไม่คนเข้าคนออกมาหลายคนแล้วเนี่ยชอบมาแล้วชอบตั้งทิ้งไว้เงี้ยแล้วก็ไปไหนไม่รู้ เย็นๆนะ
เครียดนะครับมีดหมอแสนเจ็ดหายนะครับแกล้งพี่โย่งนะฮะ
งานนั้นนะกูงานนี้กูบอกว่ากูเองแต่งานนี้ไม่เกี่ยวกูเลย
นี่พี่ตอนนี้กำลังเครียดเลยทั้งร้านเนี่ย
เครียดอะไรวะ
พี่โยกไม่ทำให้หมอเขาเดิมหายแสนเจ็ด
นี่
ทำหายที่ไหน
ในร้านเนี่ยแหละ
อะไรแล้วคนเข้าออกเยอะแยะ
เราจะดูวงจรปิดดูไม่ได้เนี่ยพี่ตอนเนี้ย
แล้วมีแล้วมีเขาติดอันดับสองด้วยนะ ไม่ใช่ของมึง กูกะแล้ว
แต่ไอ้สันมาบอกว่านี่เดี๋ยวรอรอรอกรรมการแสดงว่ามันก็ต้องอยู่ในร้านอยู่วะ
สั่งเงินไปพาพา
โ
โทรหาสันดูสิ สันถือไหมเปล่า
เฮ้ยมันไม่ถือบอกนี่เดี๋ยวรอกรรมการมา
ก็ไม่แน่เผื่อสันถือไหมลองโทรเช็คดู
งั้นขอตัวผมก่อนนะผมจะไปแล้วนะ
พี่โทรบอกพี่จอนก่อนเด็ก
บ้าดูด่าไม่มีอะไร
แน่นอนเลย
คอยสีว่าเขาใช่ไหม
สีมาพี่สันเอาไป
เผื่อเผื่อพิสารเอาไป
พ่นเอาพ่นมา
ใช่ใช่ใช่
พี่ฝากหน่อย เดี๋ยววางไว้ช่องพ่อคงแม่ <laughs> เดี๋ยวผมไม่ลืม
เออดีโอนใน
โอ้โหเนี่ยเนี่ย
โอน
ลองแล้วไง
ให้พี่ตีออกมาก่อนขยับมันต้องมันต้องเสียบตู้ข้างหลังก็เสียบข้างหลังก็ขยับได้
นี่บรรยากาศวุ่นวายของร้านนะ
วันนั้นวันใส่ฐานขยับไม่ได้
พี่โย่งกำลังเครียดเลยนะครับตอนนี้
ไหวพี่บอกเลยแหละ แม่ง เดี๋ยวแม่ ไม่ใช่ปัญหาอ่ะเมาส์ก็เริ่มพังอ่ะกี่ปีแล้วอ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้มันเลยอ่ะ ขนาดไม่ค่อยใช้สภาพโตเลยเมาส์อ่ะ ก็เปิดแล้วไม่ให้มันดีก็ฐานอ่อนที่ ลองแล้วนี่ไงฐานอ่อน
ต้องถามก่อนว่าที่ถาม ตกลงขาอ่อนหรือว่าเมาส์มันเจ็บ
ไม่แน่ใจเสียบแล้วเมื่อกี้ไม่ไฟติดทีเดียว
และช่วงต่อไปนี้ครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับคือพี่สันนะครับจะแกล้งเป็นคนผิดไปดูกันครับ
ใช่น้องสันถ้าเอาไปเช็คอะไรเรียบร้อยให้เขาอะ ต้องเอาพักเอ้ยต้องเอามากลับมาคืนเจ้าของเขาไม่ใช่ไปวางอย่างนี้ของ ไม่งั้นมันก็ชิบหายกันหมดเลยแล้วเวลาใช้อย่างเงี้ยมันรับผิดชอบกัน
มันช่างมันเถอะ
เข้ามาแล้วพอดีไม่เห็นพี่โย่ง
ไม่ได้ต้องเอามาคืนแต่เจ้าของก็เอามาวางอย่างนี้มันไม่ได้ อย่างนี้มันไม่ได้เลยถ้าอยู่ที่ร้านพี่มันต้องเอามาเนี่ยก็ต้องเอามาให้กับเออเนี่ยเช็คมาไม่ใช่มาวางแหมะ นี้พอหายไปแล้วแล้วเวลาจะใช้อย่างเงี้ยเนี่ยพี่โยงบอก รับผิดชอบไม่มีตังค์ นี่พี่พูดเนี่ยเพราะว่า มันมีปัญหาเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่เป็นเรื่องจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ตลกแล้ว ตลกไม่ออกแล้วอะ เนี่ย ทำไงพี่ไม่ได้อยากจะมาตำหนิแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนกลางของในร้านเข้าใจป่ะ มาแล้วมาวางแหม่ไว้อย่างเงี้ยมัน มันไม่ได้อะสัตว์เข้าใจเปล่า แล้วเนี่ยพอเวลาใช้เงินหรืออะไรยังไงเนี่ยแล้วพี่โย่งบอกมาอย่างนี้ตอนแรกก็นึกว่าพี่โย่งแม่งวางทิ้งไว้เองไปไปมามาบอกน้องสันเอาวางไว้แล้วตอนนั้นที่มาวางพี่โย่งอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วมาวางแหวกไว้อย่างนี้ กำลังกู
ไม่หายหรอกมั้ง จริงเหรอ
ยืมเงินที่เกิดก่อนคือที่โทรบอกพี่จอย
ตอนนี้นะครับพี่สันเอ่ยปากยืมเงินพี่เฉินแล้วนะครับ ทุกท่าน นะครับ เพื่อให้พี่โยงตายใจนะครับ แล้วตอนนี้พี่โยงก็เชื่อแล้วด้วยครับ
ถ้าเอามาเนี่ยเอาไปเก็บในเซฟหรือเอาไปเก็บในเคสอะไรอย่างเงี้ยโอเค
นี่จริงเหรอ
ก็หายจริง
เนาะ
อะไรผมก็ผมบอก
จะยืมตังค์
ไม่รู้เรื่อง
แต่ผมก็บอกว่า ยืมไม่ยืมได้แต่เวลาจะใช้เนี่ยมันก็ต้องกำหนดไม่ไงเพราะว่าสนุกสันแม่งเอามาวางแหมะไว้
ทำไม ใคร อ๋อ
แล้วก็ไม่รู้ใคร
เออ
อืม
พอเช็คเสร็จก็เอากลับมาวางไว้ให้กะว่าเออเดี๋ยวรอเช็คเจ้าอื่นอีกอะไรว่าราคาเผื่อจะดีกว่าอะไร แล้วผมก็
กล้องมันเปิดไม่ได้
แต่กูเห็นนะกูเห็นนะมีแต่กล่องเหลืองมีแต่วางอยู่แป๊บนึงแล้วก็เห็นอีกทีมันกล่องเหลือง
ผมเห็นจริงผมเห็นวางจริง
อืม
ไปซื้อไอ้ถังมันจะเปิดแล้ว
กูก็นึกอ่ะที่ไอ้ริวไอ้ริวเอาไปหรือเปล่าไอ้ที่เอ๋ย
เป็นคนเหมาหรือเปล่า ผมไม่ได้แกล้ง
เพราะว่าจังหวะมันดันพอดีเลยพอเอามาวางใช่ไหมครับ
สรุปเอาดีๆเอาจริงๆนะไม่มีใครแกล้งจริงๆนะนี่เรื่องซีเรียสแล้วนะเว้ย
ถ้าแกล้งอะหยิบออกมาแล้ว
ที่คน จังหวะที่คนบอกพอดีบอกว่าไป
แล้วนี่โทรมา
ทำตลาดให้หน่อย
ไอ้สันพี่บอกหลายครั้งแล้วพระของพี่โยก
นี่ใครใครใครโทรมา
หรือของใครอย่างเงี้ยน้องสันต้องให้กับมือเขาไม่ใช่มาตั้งอย่างนี้
ไม่อยู่ไง
เออ
โยมมันก็ถึงไม่อยู่ แล้วมาถึงอ้าว
แล้วแล้วอย่างเงี้ยเราต้องมานั่งรับผิดชอบมันไหมก็ไม่ใช่เรื่องนะไอ้เรื่องเงินเนี่ยเราให้ยืมได้แต่ว่ามันมันยังไงอะ
แล้วไม่ถูกด้วย
ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาจับ
เหี้ย
อืมแล้วไม่ถูกนะมึงอยู่ดีไม่ว่าดี เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีคนแกล้งจริงๆนะเอาอันนี้เอาซีเรียสแล้วนะจริงๆแล้วนะ
เดี๋ยว ไม่อยู่กับฮีลิงอ่ะ ก็ดีกว่าถ้าถ้านี่ถ้านี่เอาไปนะกูก็ต้องเอาฮีลิงเป็นพยานนะกู
สันอันนี้
เดี๋ยวกูโทรกลับแล้ว
เอาพี่ยงโทรไปคุยกับพี่จอนไหมอันนี้มันเรื่องจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องตลกนะซีเรียส
ต้องคุยกับเขาเดี๋ยวจะช่วยคุยว่าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่โอ้โหบอกราคานั้น
ไม่พี่ต้องบอกว่าสันมันเอามาวางแต่ก็ไม่รู้เอ๊ะนี่มันของกูปะวะ
เออ ใช่
ของกูวะ
กูตอนเนี้ยกูสยองไปหมดแล้ว
อยาก ก็ไม่พี่บอกพี่จอนแล้วก็บอกเขาว่าให้เขาลดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องให้ตังค์มันนี้
ก็ ก็พอผมอ่ะ ผมถือไปเช็คมามาที่ตอนที่ตอนเช้าเขาบอกว่า อยู่ใน rate ที่เขาซื้อได้อยู่ประมาณหลักหมื่นกลางๆห้าถึงหกหมื่นเขาขายอยู่ใน rate เจ็ดถึงแปดหมื่นแค่นั้นแหละแต่เขาบอกว่าราคาที่ที่บอกมาเขาซื้อไม่ไหวที่แสน
อ่าเอาแล้วก็กลับมา
แล้วผมก็บอกว่าลูกค้าซื้อมาในราคานี้ก็บอกเขาไปแสนเจ็ดแต่เขาบอกว่าราคานี้ต้องสิบสองนิ้วแล้วที่ยาวๆขึ้นไปแล้วถึงจะได้ ถ้าราคาแบบ
แล้วเนี่ยนี่นี่
ความยาวขนาดนี้ไม่ได้แน่นอน
เดี๋ยว
ซื้อมาแสนเจ็ดแต่เขาบอกว่าขายขาดทุนเขาขายได้อยู่แล้วแสนสามแต่
คือไปขอเขาว่าแบบว่าเออเหมือนแบบมันมันเป็นเคสเนี้ยแล้วแล้วพี่ต้องพูดด้วยว่าไอ้สันนะมันแบบทำอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่มีตังค์แล้วมายืมมัน
อ่า แล้วมันก็ไม่รู้เรื่องของน้องน้องก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่แต่ว่าลักษณะนี้พี่พลเราเราต้องทำให้มันมาตรฐานคนที่มันที่มันอย่างเงี้ยมันต้องร่วมรับผิดชอบแต่เคสเนี้ยพี่ยงจะร่วมรับกับสันหรือเปล่าก็แล้วแต่แต่พี่ไปขอเขาแล้วพูดกันต่อหน้าทุกคนเลยเนี่ยว่ามันไม่ตลกแล้ว
โอ้ยนะ อ่า ยังไงสองคนออกเลยไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อไม่นึกว่าออกจากร้านเอ่อก็แล้วแต่ว่าอะไรยังไงแต่ของไอ้สันเนี่ยผมต้องให้มันยืมตังค์ แต่ว่าพี่ต้องไปคุยกับพี่จอนว่าเคสเนี้ยให้เขาเห็นใจพวกเราได้ไหม
เขาจะเห็นใจเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะเขาเขาจะขายขาดทุนนี่
กลัวเขาจะคิดว่าเอาไปขายแล้วได้ตังค์
เออกลัวคิดว่าเราไปขายไง
ก็นี่ไงผมถึงจะมายืนยันนี่ไงก็ถึงให้คุยกันต่อหน้า
เออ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 คุยก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ให้คุยคุยเฉินอีกทีนึง
เออ ผมถึงบอกให้โทรคุยเพราะว่านี่มันไม่ตลกแล้วเพราะผมก็ถามทุกคนแล้วไม่มีใครแกล้ง
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เฉินช่วยช่วยคุยอีกเออ
เออพี่จอนเหรอ พี่จอนมีดแม่งหายว่ะพี่ ไม่ผมเอามาแล้วผมวางไว้ที่ร้านไงพี่เสร็จปุ๊บแล้วผมเดินไปข้างนอกไงแล้วแม่งเดินกลับมามีดแม่งไม่อยู่ไงพี่ เออแล้วราคานี่ยังไงดีพี่ช่วยหน่อยแล้วป่ะพี่
คนมันเข้าออกเยอะไง
เอาเอาราคามาดีกว่าพี่จอนมาจ้างมันเถอะหายไปแล้ว
ใจขึ้นได้
วางอยู่ที่โต๊ะข้างในเนี่ยพี่
คนมันเข้าออกเยอะไง
โต๊ะขาวๆอ่ะ
โต๊ะรังเทพเหรอ
อ่าใช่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 
รังเทพก็ไม่น่าหายนะลองถามพวกรู้ยังเหรอเก็บไว้
ถามแล้ว
คนมันเข้ามาเยอะไงพี่จอนแล้วสันมันถือไปไปไปเช็คมาให้ใช่ไหม
กล้องกล้องไปดูอะกล้องกล้องไปรังเทพอะ
กล้องมันเสียดิ
เอ้า
คน
ร้านใหญ่ขนาดนี้กล้องเสียได้ยังไงวะ
คนมันจะซวยอ่ะไม่ได้เช็คไงพี่มันไม่ได้เช็คเลยกล้อง
ไอ้สันมันก็น่าสงสารนะมันซวยนะ
เสีย
เครียดแล้วมันก็เครียด
เอาดีอะ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลพี่
เออ ยังไงยังไงยังไงดียังไงดีต้องต้องวางเฉยๆเนี่ยนะไม่หายไปเลยนะ
อืม คนคนเดินเข้าออกเลยพี่ผมก็สั่งเข้าด้วยเหรอพี่วางไว้ไม่ได้เก็บนะ
ไม่พี่จอนพี่โย่งอะหลายรอบแล้วบางทีเขาชอบตั้งกล้องตั้งอะไรทิ้งไว้แต่ปกติอะเมื่อก่อนนะจะชอบไปแกล้งเอาของเขาไปซ่อนไงแต่อันเนี้ยผมถามเสียงแข็งแล้วอะมันไม่มีใครแกล้งไงก็คือแบบ
ถ้าถ้าแกล้งเนี่ยมีผมแกล้งคนเดียว
เออ
เออแต่นี่บอกว่ามันไม่หายก็รู้แล้วเรียบร้อย
เอางี้แล้วกันนะคือ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ ฟังอยู่พี่
เอาแล้วกันนะคืออย่างงี้คือไอ้ตัวเนี้ยที่จ๊อบมันขายพี่มาสิบแปดใช่ไหม
เอาสิบเจ็ดหรือสิบสิบแปดพี่
ไอ้สิบแปดสิบแปดที่พี่จ๊อบมันขาย
เดี๋ยวสิบแปดนี่แสนแปดหรอ
แปดไม่มือแปด บอกแล้ว
ใช่ไหมเอางี้แล้วกันนะ เออเอาไปสิบห้าแล้วกัน
โอเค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  ได้ได้ได้
ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษากันพี่นะพี่จอน
โอเคโอเคโอเค
ลองหาดูก่อนเผื่อเจอลองหาดูก่อน
แต่ว่าตอนเนี้ยพี่โย่งเนี่ยมันจะมันน่าจะร่วมรับผิดชอบกันสามพี่
ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะการให้พี่จอนนะ เซ็งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
ไอ้สารกันล้อ
เออ เดี๋ยวผ่อนให้เดือนละหมื่นแล้วกันพี่
ฮะ
เดี๋ยวผ่อนให้เดือนละหมื่นแล้ว
โอ้โหสบายเลยมึง
ก็เป็นแต่เม้งบ้างดิไม่ได้เหรอ เออเดี๋ยว เอาแสนเดียวเหรออ่าได้ได้โอเคเดี๋ยวผมเข้าใจ ไม่เอากันว่ะไม่เอาก็ว่าไม่เอานะอ่าได้ได้เดี๋ยว
นี่นี่มึงยังตลกอีกโอ้โห
เดี๋ยวพี่โยพี่โยคิดว่าอาอีกเหรอ
โอ้โหด่าขนาดนี้
ดูสารดิพี่คิดว่าอาอีกเหรอ
เออเดี๋ยวจัดการให้โอเคโอเคโอเคพี่
ไม่เคลียร์เดี๋ยวไม่เคลียร์ไง
ก็เดี๋ยวเคลียร์เขาไปแสนนึง
ตังใครเคลียร์
ทางพี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ยืมตังค์ก่อนห้าหมื่น
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวค่อยผ่อนคืน
ไม่ต้องหรอกสารไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่จัดการเอง
มีตังค์อะความผิด
มีมีตังค์พอมีอยู่เดี๋ยวไปขายนาฬิกาแล้วมีตังค์อยู่สองแสนกว่าพอ
เฉินนะ มันก็ตีตายหาแล้วพี่
ไม่บอกนี่เราตัดมันก็ไปตีมาไม่กี่ตังค์เอง
ไม่เมื่อกี้ผมไปคุยกับเขาผมบอกว่าสันนะมันตังค์
เออ ตัดไปตีมาแค่ไม่กี่หมื่นเอง
บอกอ้าวแล้วสันเกี่ยวอะไรด้วยแล้วมันมีตังค์เหรอ เขาก็เลยแบบ
แต่จริงๆถ้าพี่จอนมันโมโหมันต้องเสียงมันต้องแข็งกว่านี้นะไม่ต้อง
อ่าพี่ พี่พี่เฉินบอกว่าตัดไปตีมาแค่แปดเก้าหมื่นเอง
เออเดี๋ยวพี่จัดการเองถ้ามันแต่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่ผ่อนเขาเอง
เอ้า
เงียบแกล้งเงียบไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวซีกันพี่ขายของให้เขาเอง
เดี๋ยวมันจะด่าเราหรือเปล่า
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่าพี่จัดการเองเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เออ
เออแต่ไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการเองแต่เดียวเดือนละหมื่นแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
โอ้โหไอ้รวย
เอาพี่ ว่าไงพี่ เอาไปรู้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  เดี๋ยวผมจัดการให้
มีตังค์จ่ายพอเหรอ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์
เดี๋ยวตัดไม่งั้นจะร้องไห้เอาอีเวน
เดินไปทั่ว
ก็นี่ไงผมบอกไอ้สันว่า
เดินไปนู่นแล้ว
กูงงไอ้เหี้ยเข้าน้ำเอาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ตอนตอนแรก
ว่าพี่แล้วด่าพี่
แล้วเมื่อกี้เขาคุยอะไรกับพี่อะ
ด่าพี่ไง
ด่าอะไร
ผมหายได้ไงวะมึงเอาของ
เอาก็จะรับผิดชอบแล้วจะด่าทำไมอ่ะ
พี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่จัดการให้
เฮ้ยวันหลังไม่กินนะเว้ยร้านเนี้ย เรียบร้อย เอ้าแล้วทำด่าอะไรไอ้นี่มีอะไรอารมณ์ดีอีก
น้องมีหมอพี่ไปป่ะ
โอ้
ก็ไม่
กูไม่สงสัยกูสงสัยเนี่ยน้องพี่นั่งตรงนั้น
เอาอย่างนี้นะ ทุกคนในร้านเอาจริงๆเลยนะ มึงแกล้งหรือเปล่าวะเนี่ยไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
โอ้ยถ้าได้แกล้งแกล้งฉันไปแล้ว
แม่แล้วใครจะโทรด่าพี่ทำไมอ่ะเรื่องจริงเลย ด่าพี่
ก็สมควรโดนด่าไหมล่ะ
พวกมึงไม่ได้แกล้งกันใช่ไหมอันนี้เอาจริงๆ
พี่โย
พี่พี่พี่แกล้งเขาเปล่า
เออพี่แกล้งเหรอ
เปล่าครับพี่เพิ่งเดินกลับมา แล้วพี่ไอ้สารมันนั่ง
มึงมึงไม่รู้สึกทุกข์ร้อนเลยอ่ะ
ไม่ทุกร้อนหามันไม่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนแรกอ่ะ
อ่า อ่า
มันมา
อ่า
ไอเด็กคนนี้ออกไปปุ๊บใช่ไหมออกไปปุ๊บ
อ่าอืม
แล้วพี่ก็เดินสวนมา มันก็ยกมือไหว้
เพราะว่าผมว่าน้องไม่ได้เอาไปเพราะอะไรนะครับเพราะน้องออกไปแล้วพี่ยังมาบอกให้ผมเอาตลับไปทำน้องไปแล้วตอนนั้น
อืม เออ อ่า
มีดก็ยังอยู่เลยยังวางอยู่เลย
เออ ใช่แล้วสุดท้ายเนี่ยพี่นั่งคุยกับสารใช่ไหม
แล้วนี่อ่า
ไม่ไม่อยากให้มันมีของหายในร้านผมไงพี่
เออแล้วนี่คุยกับฮีลิงถ้านี่เอาไปแกะ
พี่ว่ามันหล่นตกตกหล่นอยู่แถวนี้แหละ
ตบพ่อมึงนี่ไหนขนาดนี้ โอ้โห
ไม่ออกตัวแรงไม่เป็นไรหรอวะ
โอ้โหเวเนอร์
ไม่นะไม่ใช่
ไม่ มานั่งซวยเนี่ยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็มานั่งปุ๊บ พี่เดินสวนอย่างนี่ไอ้นั่นมันหวัดดีพี่อีกรอบนึง
อ่า
พี่เลยถามว่าพามแท้เปล่า
อ่า
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรมาหมอต้องมาดูที่นี่ปุ๊บพี่ก็เดินไปนู่นปุ๊บพี่กลับมาปุ๊บ ไอ้สันเดินพี่นั่งดูบุหรี่กับไอ้ริวมั้งเสร็จปุ๊บสันเดินมาบอกเนี่ยพี่ผมเอา
อ่า
มีดหมอไปแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกรรมการก่อนก็พี่ก็คิดว่าเอ้ยสันยังไม่เอาไปเดี๋ยวรอกรรมการเอา
อ่า อ่า
ขึ้นขึ้นมาจากเซอร์ก่อน
ไม่แต่ เอางี้แล้วกันถ้าแต่เคสเนี้ยที่ผมดูแล้วอะ สันมันก็ไม่ถูก มาวางตรงเนี้ย
อ่า
ไม่แต่มันเป็นชิ้นใหญ่จริงๆมันมันก็เข้าใจเหมือนที่ว่าในร้านมันก็คงไม่หายหรอก
แต่คนเดินเข้าเดินออกไง
โอ้เดินเข้าเดินออก
มันวางอยู่ที่โต๊ะนี้
หมอก็ยังเดินเข้าเดินออก
ไอ้ที่คนมาเสิร์ฟ
หมอเนี่ยจะมาเอา
ไม่ตกลงไม่มีใครแจ้งแน่ๆนะ
ไม่มีหรอกนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
เนี่ยถ้าเอาถ้าถ้า ถ้าถ้าถ้านี่เอานะบอกไปแล้ว
เออก็เหมือนไอ้ที่
อ่าโอเคไม่มีใครแจ้งอ่ะกูเอาเองอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้รวยรวย
เออ
รวย
นี่ครับ นี่นะครับ
คุยคุย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่รู้
พี่โทรหาพี่ที่โทรหา
รวย
โทรหาพี่ดอนเร็วโทรหาพี่ดอนเร็วนี่นะดัดนิสัยนะมีดแสนเจ็ดแสนแปดเที่ยวเที่ยววางนะนี่นะ
ก่อนด้วย
เอาให้โทรแล้วเว้ย
เลยมาทำคลิปอำ
โคตรโชคดีเลยรู้ป่ะอะไรรู้ป่ะ
โทรเลย
แม่งตอนแรกพี่ว่ากูแม่งซวยแล้วไอ้
เออ
อ่า
นั่งนั่งคุยกับไอ้สาร
อ่า อ่า ใคร
พี่จอนนั่งคุยกับสาร
เอาไม่โทรอ่ะ
ให้เขาเล่าก่อนให้เขาเล่าก่อน
นะ นั่งคุยกับสารแม่งบอกแม่งหายจริงๆวะ
อ่า
พี่แม่งนั่งเฮ้ยสารขายดีไหมของ
ได้ยินเสียงไหม
ขายดีพี่ไม่ได้ขายเลยเฮ้ยแล้วมีดหมอ
อ่า
อ๋อผมเอาไปเช็คคนนึงแล้วเขาตีห้ามพี่แม่งคิดในใจแล้วแม่กูพ้นสวยแล้วไม่ใช่กูแล้วล่ะเออ
อ้าวแล้วไงอ่ะ
เออ
ไม่เอางี้ผม
เอาได้ไงวะ
ผมผมผมถามพี่ก่อนมีดหมอเนี่ยตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าอำใช่ไหมตอนแรก
พี่ยังคิดว่าอาร์มอยู่แล้วหาไม่เจอเสร็จปุ๊บแล้วพี่คิดว่าเฮ้ยถ้าไอ้เฉินมันไปด่าไอ้สารนี่คงเรื่องจริง
อ่า อ่า
พี่ยังเดินไปพี่ยังเดินไปร้องไห้หรอก ไอ้นี่ก็อาร์มด้วย พี่ก็คิดไม่ใช่กูไม่ใช่กูสวยคนเดียวแล้วเรื่องแม่งคือไอ้สารแม่งเอาไปแล้ว เอาไปแล้ว
นี่
เอาไปแล้วเสร็จปุ๊บเอามา
อ่าไม่ใช่นี่เอาไปกูเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
พี่ยังคิดว่าไอ้คนมันต้องเอาไปซ่อนเพราะข่าวที่แล้วแม่งพระแม่งไปโผล่ในกล่องทองม้วนไอ้ที่
อ่า อ่าใช่ อ่า แต่กูบอกเอาไม่ถ่ายเอาแล้ว
ไม่แต่คิดว่าคราวนี้ที่กล่องทองม้วนแม่งก็ไม่มีแล้วไงแม่งก็คิดว่า
คราวที่แล้วพระอะไรนะ
ไม่เอางี้เที่ยวเนี้ยคิดคิดว่าคิดว่าจริงคิดคิด
พระไอ้ สมปอง
เออใช่ตองบอกงั้นก็หลัก
ว่าจริงแล้วตอนไหน
คิดว่าจริงตอนที่ไอ้เฉินด่าไอ้สารนี่แหละ
แสน
อันนี้เนียนเลยว่าเนียนว่า
เออเนียนเลยไอ้สารแล้วสารไม่เดินไปซ่วมอีกแบบ ไปร้องไห้บอกว่าไอ้แม่งคิดว่าเอาไอ้สารแม่งแล้วแม่งจะจ่ายเงินไอ้พี่จอนแม่งอีก
ร้องไห้
แล้วผมก่อนจะวิวได้ตอนนี้ผมรู้สึกจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว
เอ้ย ของเราคอนเซ็ปต์อะไรมิดอะไร
มิจฉาชีพ นี่ครับเพื่อนๆก็มาดัดนิสัยนะครับอาโอ่งนะฮะอาโอ่งสุไหงโกลกนะฮะชอบวางของทิ้งเรี่ยราดนะฮะ
แสนแปดดู
มีดแสนเจ็ดแสนแปดก็เที่ยวเที่ยววางนะก็เลยมาดัดนิสัยก็เลยพอเอาไปซ่อนแล้วก็เลยอำลง YouTube นะเพื่อนๆ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ
พี่ถึงขั้นลงเลยเหรอ
เออ
ใช่
ถ้าชอบคลิปนี้นะเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับและพบเจอกับพวกเรากลุ่มรังเทพกันใหม่นะครับวันนี้ขอลากันไปก่อนมาเข้ากล้องเข้ากล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
จริงมากเลยแม่ง แม่งแบบพี่คิดแล้วแม่ง
โทรคุยโทรเฮียพี่จอนเลย
ที่มันพูดว่าหรือว่ามันอยู่นอกร้านวะพี่นึกออกป่ะ
อ๋อไอ้เข้มไม่หาย
เออพี่ว่ามันไปฝากร้านแล้วมันพี่เห็นเดินคุยกันอยู่ไอ้ตรงนั้นเนี่ย
อ่า
ไปไปเดี๋ยวเลี้ยงเองมื้อนี้
เอ้ยรวยเลยรวยเลย
เลี้ยงเอง
อารมณ์ดี
มันเรียกว่าสั่งเพิ่มเลย
แสนกว่าแค่ไม่กี่ร้อยคุ้ม
พี่ พี่เลี้ยงเป็นแสนเนี่ย
ตีนะมึงเนี่ยตัวดีเลย
เฮ้ย
แม่มันจะมันจะออกแล้วมันยิ้มแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยยิ้มแล้ว
ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยตอนแรกนี่ กูไม่ได้เอาแต่กูเลยไอ้นี่ยิ้มไอ้ที่เลียวไป
ผมก็นึกว่าพี่คนเอาไปอันนี้เรื่องจริง
แล้วแล้วแล้วใครมาด่าด่าไอ้เลียวเอาไปยืมไม่เอาไปที่แล้ว
พี่จอน พี่จอนสวัสดีครับ อาโอ่งเฉลยแล้วครับพี่จอน
ไอ้เฉินเอาไปพี่
<laughs> อัมอัมอัมตอนแรกพี่จอนก็ไม่รู้ตอนนี้กำลังถ่ายทอดนี่ช่องใน YouTube นะพี่จอน
แต่แม่งไม่เรียนตรงไหนวะ
เนี่ยก็คือตอนแรกอ่ะ
แม่งออกมาแม่งลดมาห้าหมื่นตังค์ที่ไหน
นี่พี่
ด่าไปเยอะเมื่อกี้ด่าไปเยอะ
ด่าไปเยอะพี่จอนบอก
มันหายได้ยังไงวะ
มันเพราะว่าอะไรวะ
อ่า
พี่สงสารตัวพี่ผมจะมือขวาพี่นะช่วยผมขายผ้าพี่
<laughs>
ก็เลยสงสารมันนะก็เลย
ไม่หรอกรู้แล้วแม่ง
นะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคลิป คลิปนี้เดี๋ยวเอาไปลง YouTube พี่จอน
แต่ว่าแต่ว่าผมก็ต้องมีการต่อว่าเพราะว่าอะไรว่าโอ้ถ้าถืออ้าผมไป
อ่า
มาทำพี่ตัวหายแบบนี้ไม่ได้นะ
อ่านี่คลิป
มึงนี่แหละว่ามึงไง
ผมก็มีว่าไม่ว่าไม่ว่าว่าจะมาผ่อนผมจะรับเงินแล้วมาให้
เออ
ดูดิดูมัน
ไอ้นี่เปิดตัวยิ้มให้กู
มันทำเดี๋ยวให้
แต่ขอความเอ้ยแต่แต่ขอขอบคุณพี่จอนมากเลยนะครับคลิปนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะคลิปอัมอาโอง นะพี่จอนสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ด้วยครับพี่จอน อ่านะฮะยังไงขอบคุณมากนะพี่จอน
อ๋อนี่
เดี๋ยวพี่โทรหาอาโองเลยพี่ตอนนี้รอรอรอฟังพี่อยู่ โอเค ขอบคุณครับพี่จอนสวัสดีครับผม
คือพี่ต้องคิดว่าไอ้นี่ต้องมีส่วนรู้ได้เสียแน่นอน
เอางี้นะพี่ตอนแรกมันอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังเลยตอนแรกสองคนนี้แม่งคิดว่าต่างคนต่างเอา
เออ
คือคือหมายถึงว่า พี่พลผมถามพี่พล
พี่พี่ที่เอา
เขาจะเอา
แต่ที่คิดว่าหายแล้วด่าไปก่อน
แล้ว หากันในร้านจริงๆหากันในร้านจริงแล้วไม่เจอสันก็บอกว่าหาไม่เจอใช่ป่ะแล้วพี่พลอ่ะเดินมาคุยกับไอ้โป่ง
นี่เจอแล้วยังโทรมาอีกเลย
ไอ้คุยเห็นไอ้นี่ยิ้ม
ไอ้นี่ยิ้มคิดว่าไอ้นี่เอาไป
คิดเออใจเออไม่หายแล้ว
แล้วพอผมมาถามถามไอ้โป่งไอ้โป่งกูไม่รู้เราก็เลยมาถามพี่พลอ้าวแล้วไปไหนอ่ะ
อ้าว นี่แหละ
สรุปคิดว่าหาจริงนะตอนหลังเปิดเก๊ะไปเปิดเก๊ะมาอ้าวเหี้ยอยู่เก๊ะนี้
เก๊ะนี้
อยู่เก๊ะนี้ก็คือสันนั่นแหละน่าจะลืมเอาเก็บไว้ที่นี่
อ๋อเหรอ
เออ